อัปเดตพายุไต้ฝุ่นหยินซิ่งและพายุลูกที่สองที่กำลังจะเกิดขึ้นที่ มหาสมุทรแปซิฟิก สวัสดีครับ สวัสดี พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน นะครับ มาอัปเดตพายุหยินซิ่งสักหน่อยนะครับ พายุหยินซิ่งนี้ นะครับ ตอนนี้ อยู่ที่ด้านตะวันออกของเกาะลูซอนนะครับ ซึ่ง จะเคลื่อนที่เข้าเกาะลูซอนของประเทศฟิลิปปินส์ในวันนี้นะครับ ในเที่ยงวันนี้ซึ่ง จะทำให้ ประเทศฟิลิปปินส์นะครับ บริเวณเกาะลูซอนเนี่ยมีฝนตกหนักถึงหนักมาก นะครับ แล้วพายุลูกนี้นะครับ ก็จะเคลื่อนผ่านประเทศฟิลิปปินส์นะครับ ลงมาที่ทะเลจีนใต้ นะครับ ในวันพรุ่งนี้ นะครับ แล้วก็ วันที่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ก็จะเคลื่อนที่มาประชิด ชายฝั่งเวียดนามนะครับ ส่วนอีกลูกหนึ่งที่ยังไม่ตั้งชื่อนะครับ ซึ่งจะเกิดขึ้นประมาณวันที่ สิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยว ก็จะมีการตั้งชื่ออีกทีหนึ่งนะครับ แต่นี่คือคาดการณ์ล่วงหน้า พายุลูกที่สองนี้นะครับ ก็จะตามรอยของพายุหยินซิ่งนะครับ ก็คือเกิดที่ ด้านตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์นะครับ ทีนี้มาพูดถึงพายุหยินซิ่งต่อนะครับ พอมาถึงชายฝั่งเวียดนามนะครับ พายุลูกนี้ก็จะเคลื่อนที่ขึ้นไปด้านบนนะครับ เลียบชายฝั่งเวียดนาม เพราะว่า ไม่สามารถที่จะเข้ามาที่ประเทศลาวประเทศไทยได้นะครับ เพราะว่ามีมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน นะกดดันไว้อยู่นะครับ ประเทศเวียดนามก็ไม่เข้านะครับ แต่ว่า มีอิทธิพลทำให้ประเทศเวียดนามมีฝนตกหนักอยู่เหมือนกันนะครับ ทีนี้ถามว่าพายุนี้มีผลต่อประเทศไทยไหม พายุลูกนี้ไม่เข้าประเทศไทย แต่ว่าอุบลราชธานีฝนจะตกนะครับ วันที่